ในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova 13 Series กล้องหน้าคู่ AI เทรนด์ใหม่แห่งการถ่ายภาพ บอกเลยว่ากล้องหน้านี่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับสำหรับมือถือในเรทราคานี้เนาะ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ในที่สุดนะครับโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova 13 Series นะเทรนด์ใหม่แห่งการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้าคู่นะครับตอบโจทย์นะครับให้ประสบการณ์ในการถ่ายภาพด้วยระบบ AI นะกล้องหน้าเขาเหมือนเขามี2เลนส์มีระยะใกล้ระยะไกลนะซึ่งดีนะครับเหมาะสำหรับใครที่แบบอยากจะถ่ายภาพเนาะมุมกว้างด้านหน้าก็มีด้วยโดยได้หลักความละเอียด60 ล้านพิกเซลครับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลครับสามารถถ่ายภาพ Portrait ได้หลากหลายระยะและกล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ปรับรูปแสงได้โดดเด่นด้วยระบบ AI มี OIS กันสั่นด้วยนะครับ การชาร์จเร็วที่ 100 วัตต์ HUAWEI Super Charge Turbo ตอกย้ำความสวยในทุกช็อตอย่าง AI Best Expression นะครับ จุดเด่นๆเลยที่เห็นนะครับ ก็คือในเรื่องของกล้องหน้านี่แหละ เวลาเราถ่ายรูปใช่ไหม จะมีบางโมเมนต์ที่แบบเราเผลอหลับตานะครับ หรือแบบมองไปทางอื่นหรืออะไรเงี้ย ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ระบบ AI ในการปรับนะครับ เอาภาพที่เราเผลอหลับตาเนี่ยเป็นลืมตาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะไปหา ภาพดวงตาของเรานะครับที่มีในคลังเนี่ยแหละมาเทียบดูนะครับแล้วก็ให้เราได้เลือกว่าแบบเราอยากได้ตาแบบไหนที่เขาเจนมาให้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากกล้องหน้าที่มีความชัดถึง 60 ล้านพิกเซลแล้วนะเขายังมี ระบบกล้องหน้า 60 ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide ด้วยนะพร้อมเทคโนโลยี QPD Full Pixel นะครับ Precision Focus นะตัวนี้ใน HUAWEI nova 13 Pro นะโอ้โหกล้องหน้า 60 ล้าน ว้าวมากนะครับก็คือให้ความละเอียดที่สุดยอดมากสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่เนาะเวลาถ่ายรูปก็ไม่ต้องยื่นมือให้สุดเกินเบอร์นะครับก็เปลี่ยนเลนส์เอาอะไรอย่างนี้เนาะในระยะกล้องหน้า ถือว่าน่าสนใจในส่วนของกล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลพิเศษด้วยรูรับแสงพร้อมกับการซูมแบบ Optical Zoom 3x ด้วยระบบกันสั่น OIS นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันคือกล้องหลังก็ถือว่าใช้ได้ ในอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับและเพิ่มเติมด้วย Ultra Wide กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลด้วยนะครับถ่ายภาพมุมกว้าง 112 องศา โดย HUAWEI nova 13 Series นะครับจุดเด่นก็คือการชาร์จอีกอันนึงละชาร์จเร็วนะ AI Best Expression ทุกคนดูดีขึ้นในทุกภาพนะครับก็คือเวลาถ่ายอีกคนลืมตาอีกคนหลับตาอีกคนหน้ายังไงก็จะมีการเทียบเคียงมาให้เราได้เลือกนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้เนาะ HUAWEI nova 13 Pro มาทั้งหมด2สีครับได้แก่สีดำแล้วก็สีเขียวนะครับเริ่มต้นที่ 18,990 บาทนะครับที่รุ่นน้องอย่าง HUAWEI nova 13 มา2สีนะครับได้แก่สีเขียวสีขาวนะครับวางจำหน่าย 13,990 บาทนะครับโปรโมชั่น 25 มกราคมจนถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับรับฟรี Band 9นะ น่าจะเป็นในส่วนของนาฬิกาเนาะ สีดำนะครับมูลค่า 1,990 บาทนะ แล้วก็ Huawei Super Charge นะครับ Power Adapter นะ 100 วัตต์นะครับ มูลค่า 2,490 บาท แล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะครับ ที่เป็นของแถมเนาะ สนใจก็ลองไปตามกันได้นะครับ แล้วก็หลายๆสื่อก็เหมือนกับว่าชอบ ความสามารถของมันเนาะในรุ่นนี้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย